สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพอกันช่วงบ่ายนะครับกับพยากรณ์อากาศนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับกับผมนายพิรเดชซื่อกระเดื่องนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ สภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับในช่วงนี้นะครับกับมีบริเวณความกดอากาศสูงนะครับกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับซึ่งคาดว่า มื้อเช้านะครับบริเวณความกดอากาศสูง ระลอกใหม่นะครับกำลังค่อนข้างแรงเช่นกันนะครับกะสิแผ่ลงมาปกคลุมนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับกะสิเฮ็ดให้มื้ออื่นเช้านะครับอุณหภูมิก็จะลดลงได้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับกับมี ลมแรงนะครับเฮามาเบิ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็บ่ได้มีเมฆที่ก่อตัวเป็นกลุ่มฝนให้เห็นนะครับ ส่วนเรดาร์นะครับเรดาร์ตรวจอากาศนะครับตรวจฝนของขอนแก่นแล้วก็ของสกลนครนะครับก็บ่ได้ตรวจพบฝนที่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ คาดหมาย ลักษณะอากาศนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิ มื้อเช้าก็จะลดได้ อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นๆหนาวๆได้นะครับอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะยังคงมีอากาศ อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับก็อยู่ ทางตอนบนๆนะครับของภาคบ่ว่าจะเป็นทางสกลนครนครพนมนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครพนมนะครับอาจจะมีอุณหภูมิต่ำสุดได้อยู่ที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ องศาเซลเซียสได้สำหรับมื้ออื่นเช้านะครับ ส่วน เจ็ดมื้อข้างหน้านะครับคาดว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเริ่มตั้งแต่มื้ออื่นเช้าเป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับซึ่งคาดว่าจะลดลงต่อเนื่องนะครับ ตลอดสัปดาห์นะครับก็ คาดว่าจะลดลงอยู่ เฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้หลายพื้นที่นะครับเพราะว่าจะเป็นทั้งจังหวัดสกลนครนครพนมหนองคายบึงกาฬเลยนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดนครพนมนะครับอาจจะต่ำกว่าหมู่นะครับอาจจะอยู่ได้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง องศาเซลเซียสได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับอุณหภูมิก็จะหนาวเย็นลงนะครับก็พยายาม ปรับ ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับเพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยเนื่องจากสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงในช่วงนี้นะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน